คือแบบว่าไม่ต้องมีเงินเยอะแยะมากมายอ่ะมีเงินสำรองมี cash flow ที่เป็นบวกสัก 5,000 ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้แล้วนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะคือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ค่ะครูส้มเนี่ยเน้นอยู่อย่างเดียวนะคะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายค่ะเพราะเวลาเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณคิดว่ามันยากคุณจะไม่อยากทำมันถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เข้าใจว่าจริงๆมันไม่ได้ยากเลยค่ะการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นี่มันแค่ง่ายๆนะคะด้วยเทคนิคแค่4ขั้นตอนค่ะเอาไปแค่4ขั้นตอนเท่านั้นนะคะคุณจะสามารถเข้าใจ concept ของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ตลอดระยะเวลาที่พี่ส้มนะคะทำมา9ปีเลยค่ะขั้นตอนที่1ค่ะเช็คนะคะสถานะบางคนบอกพี่ส้มคะหนูขอข้ามข้อนี้ได้ไหมคะไม่ได้เลยนะคะข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญอย่างยิ่งยวดก่อนที่คุณจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเช็คสถานะทางการเงินของคุณก่อนค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะวันนี้ถ้าคุณลงทุนแล้วคุณไม่ได้เช็คสถานะการเงินของตัวเองคุณจะลงทุนเกินความสามารถของตัวเองค่ะแล้วคุณก็จะใช้อารมณ์ในการลงทุนลงทุนด้วยความโลภแล้วผลสุดท้ายเป็นไงคะพอมันเริ่มต้นไม่ดีอะค่ะคุณคิดว่าปลายทางหรือตรงกลางของมันเนี่ยช่วงที่ก่อนที่มันจะแบบว่าได้ผลลัพธ์มันจะดีไหมมันไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่คุณจะเริ่มคุณต้องเริ่มต้นให้มันดีที่สุดค่ะเพราะการเริ่มต้นที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เป็นไงคะคุณมีชัยไปแล้วครึ่งหนึ่งเช็คสถานะการเงินของตัวเองเช็คยังไงคะก็คือตัวนี้เลยค่ะคุณต้องมีทำงบการเงินของตัวเองก่อนนะคะถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จทางด้านการเงินและการลงทุนถ้าคุณยังไม่มีงบการเงินนะคะคุณจะไปต่อ step ต่อไปได้ยากมากเลยค่ะวันนี้คุณต้องเริ่มใส่ใจได้แล้วนะคะก่อนที่เราจะไปลงทุนนะคะเราต้องมีงบการเงินที่เป็นบวกนะคะทีนี้คำถามที่2ของครูส้มคือถามแบบนี้ค่ะวันนี้งบการเงินของคุณเป็นอะไรคะเป็นบวกเป็นลบหรือเป็นศูนย์ถ้าคุณมีงบการเงินแล้วพี่อยากรู้ว่าวันนี้คุณมีงบการเงินเป็นแบบไหนเป็นบวกเป็นลบอยู่ในแดนบวกแดนลบแดนศูนย์คำว่าแดนบวกคือไงคะเอารายได้ลบค่าใช้จ่ายแล้วคุณยังเป็นบวกอยู่แต่ถ้าเป็นศูนย์หมายถึงว่าวันนี้รายได้กับค่าใช้จ่ายคุณพอดิบพอดีกันเป๊ะเลยแต่ถ้าคุณติดลบหมายความว่าวันนี้รายได้ของคุณน้อยกว่ารายจ่ายของคุณอันนี้พี่ส้มนะคะจะให้เป็นความรู้สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักงบการเงินและยังไม่ได้ทำงบการเงินเป็นของตัวเองนะคะการทำงบการเงินเนี่ยทุกคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วเนาะมันจะเป็นงบรายรับรายจ่ายใช่ปะ มีรายรับนะคะส่วนตัวนี้คือรายจ่ายถูกต้องไหมแล้วจริงๆเนี่ยถ้าจะให้มันเติมเต็มคุณจะต้องมีช่องของอะไรคะทรัพย์สินและหนี้สินด้วยนะทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินนะคะพี่ส้มจะเน้นตรงนี้ก่อนคืองบรายรับรายจ่ายก่อนนะคะในวันนี้กระแสเงินสดของคุณนะคะกระแสเงินสดหรือที่เราเรียกว่า cash flow เนี่ยนะคะคุณต้องรู้ว่ามันคืออะไรคะรายรับลบรายจ่ายค่ะกระแสเงินสดในแต่ละเดือนของคุณนะคะตอนนี้คุณจะต้องรู้ว่ามันคือ รายรับลบรายจ่าย แล้วคุณก็ต้องดูว่ามันเป็นอะไรคะ มันเป็นบวกไหม หรือมันเป็นศูนย์หรือว่ามันติดลบอยู่ตะกี้เราเช็คกันไปหมดละ ทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นไงคะ บางคนเป็นบวก บางคนติดลบอยู่ตอนนี้ และบางคนคือเป๊ะพอดีเลยค่ะพี่ส้มเท่ากันพอดีเป๊ะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะสามารถลงทุนไม่ใช่แค่อสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นการลงทุนอย่างอื่น ๆด้วยค่ะ คือคุณจะต้องมี cash flow นะคะ เป็นบวกก่อนนะคะ คุณถึงจะลงทุนได้ ในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นศูนย์เป็นยังติดลบอยู่ แล้วถามว่าพี่คะหนูจะไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้เลยได้ไหมคะ ยังไม่ได้นะคะ คุณต้องมาปรับแก้ก่อนนะคะ อันเนี้ยถึงจะสามารถลงทุนได้นะคะ ขอแค่ cash flow เป็นบวกแค่นั้นเองทุกคน การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนนะคะ เยอะมากๆแบบบางคนคิดว่าแบบลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องมีเงินก้อนแบบ 500,000 600,000 ล้านไม่จำเป็นค่ะ แต่ key ข้อเดียวคือ วันนี้ขอให้คุณมีกระแสเงินสดที่เป็นบวกก่อนนะคะ และขอเพิ่มอีกข้อนึงค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเสี่ยงเกินไปนะคะ ขอให้คุณเก็บเงินสำรองค่ะ คุณต้องมีเงินสำรองนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องพวกนี้ครูส้มเชื่อว่านะคะ กูรูทางด้านการเงินหลายคนออกมาสอนอยู่ละ ไม่ว่าจะเป็น Money Coach นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Peach Cash Flow ถูกต้องไหม เขาพยายามมาเน้นเสมอๆว่า เฮ้ยทุกคนวันนี้นะ จะลงทุนนะ Cash Flow ต้องเป็นบวกก่อน และที่สำคัญคุณต้องมีเงินสำรอง 6 ถึง 12 เดือนนะคะ ของค่าใช้จ่ายนะ ยกตัวอย่างค่ะ ครูส้มยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เอามนุษย์เงินเดือนแล้วกันเนาะมนุษย์เงินเดือนนะคะ มนุษย์เงินเดือน ถ้าเขามีรายได้นะคะ จากเงินเดือนของเขาเนี่ยเดือนละ 20,000 บาท แล้วเขามีรายจ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะค่าเช่าค่ากินค่าบัตรเครดิตค่าโทรศัพท์ทุกอย่างเบ็ดเสร็จที่ 15,000นะคะ แบบนี้เป็นไงคะ แสดงว่าคนคนนี้ cash flow ของเขาก็จะเหลืออยู่ 5,000 บาท ถูกต้องไหมคะ หยิบแบบนี้แสดงว่า cash flow เป็นบวกเรียบร้อยแล้ว และเป็นบวกอยู่ที่ 5,000 บาท ก่อนที่เขาจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เขาต้องเก็บเงินก่อนค่ะ ต้องเก็บเงินสำรอง บางคนถามทำไมต้องมีเงินสำรองคะพี่ส้ม อย่าลืมสิคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เกิดช่วงไหนเป็นไงคะ คนเช่าออกกระทันหัน เราต้องมีเงินก้อนนี้ค่ะ เพื่อที่จะ support สำหรับค่าผ่อนธนาคาร หรือช่วงไหนเศรษฐกิจดีซะเหลือเกิน คอมมิชชั่นลดลงเงินเดือนถูกลดลง พอเงินเดือนลดลงสมมติปกติได้ 20,000 แต่ช่วงนี้เป็นไงคะ โควิดบอกเฮ้ย20,000 จ่ายไม่ไหว 15,000 อยู่ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ เงินเดือนลดลงมาเหลือ 15,000 แต่ค่าใช้จ่ายไม่ได้ลดลงตามโควิดนะคะ ค่าใช้จ่ายยังเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ จาก cash flow ตอนแรกเป็นบวกดีๆ แต่ตอนนี้เป็นศูนย์นะคะ พอเป็นศูนย์เสร็จปุ๊บปกติต้องเป็นไงคะ saving ในอสังหาริมทรัพย์เดือนละ 2,000 อย่างเงี้ย เห็นปะเริ่มติดลบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เงินสำรองตัวนี้ดึงมาจ่าย เงินสำรองเนี่ยเลยสำคัญมากๆ ถ้าวันนี้คุณไม่มีคุณอย่าเพิ่งลงทุนค่ะ คุณเก็บให้ก้อนนี้ให้มันได้ก่อนนะคะ เป็นการฝึกวินัยไปในตัวด้วยนะ เพราะฉะนั้นเงินสำรองเราก็ต้องมาดูว่าคนคนนี้ค่าใช้จ่ายต่อเดือนของเขาเท่าไหร่คะ 15,000 ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น 15,000 เนี่ย อันนี้เอาเก็บแบบขั้นต่ำนะ ขอแค่ 6 เดือนค่ะ เพราะฉะนั้นเงินเก็บต้องมีประมาณ 90,000 บาท แบบนี้ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้แล้วนะ เห็นไหมคือแบบว่าไม่ต้องมีเงินเยอะแยะมากมายอะทุกคนมีเงินสำรองมี cash flow ที่เป็นบวกสัก 5,000 ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้แล้วนะคะ เห็นปะบางคนคิดแบบว่าเฮ้ยมันง่ายแค่นี้จริงเหรอคะพี่ส้มหนูคิดว่าแบบว่าหนูต้องแบบมีเงินเยอะๆแบบว่า สักล้านหนึ่งสัก500,000แล้วหนูก็ต้องมีเงินเดือนสูงๆเลย อย่างเช่นแบบเงินเดือนสัก100,000หนูถึงจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างเงี้ยค่ะ no เลยค่ะ ตอนสมัยที่นะคะแฟนพี่ส้มเนี่ยเริ่มลงทุนอสังหาริมทรัพย์ใหม่ๆเนี่ยเงินเดือนก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเงินมากมีเงินน้อยแค่ไหน มันสำคัญอยู่ที่ว่าคุณวางแผน step ของคุณไว้ได้ดีแค่ไหนค่ะ แล้วจะเก็บยังไงคะพี่ส้ม ก็นี่ไงคะ เรามีเงิน cash flow ที่เป็นบวกเดือนละ 5,000 เพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บเงินค่ะ step ต่อไปคือคุณต้องเก็บเงิน คุณต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะตะกี้ 90,000 ใช่ปะแต่คุณเก็บได้เดือนละ 5,000 ค่ะ แสดงว่าคุณต้องเก็บไป 18 เดือนเห็นไหมการลงทุนเนี่ยอย่าลืมนะคะ รวยเร็วไม่มีนะคะ มันมีแต่ใช้เวลา แล้วเวลาเนี่ยเป็นดอกเบี้ยทบต้นนะคะ คือแบบบางคนแบบโอ้โหมันนานหนูรอไม่ไหว ถ้าคุณรอไม่ไหวเนี่ยคืออย่าลงทุนเลยค่ะ เพราะการลงทุนมันไม่สามารถจะลงทุนแค่ปีเดียวแล้วรวยได้อะเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางนะที่บอกว่าทำแค่ปีเดียวแล้วโอ้โหกลายเป็นเศรษฐีไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องอาศัยระยะเวลา แล้วเวลาเป็นดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ช่วงแรกๆมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนไหนๆก็ไหนๆนะคะ พูดถึงดอกเบี้ยทบต้นของเวลา ช่วงแรกๆมันมาอย่างเงี้ยทุกคน ช่วง 5 ปีแรกด้วยซ้ำนะ คุณต้องอดทนรวยให้ได้นะคะ มันไม่ได้กระโดดตั้งแต่ปีแรกๆนะ ช่วงแรกๆมันนอนมาเลยค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเป็นไงคะ พอมันผ่าน process ที่ถูกต้อง แล้วมันมีการสะสมของทั้งเป็นไงคะ ผลลัพธ์ของเวลาของทุกอย่าง มันจะมาก้าวกระโดดแบบนี้ค่ะ ในช่วง 10 ปีหลัง แล้วตอนนี้พี่ส้มอยู่ใน flow นี้อยู่ไง ทุกคนก็เลยแบบว่า เฮ้ยทำไมพี่ส้มทำแล้วแบบว่า เดี๋ยวก็ขาย เดี๋ยวก็ขาย เดี๋ยวก็โอน เดี๋ยวก็โอน พอพี่ส้มผ่าน process ที่เป็นไงคะ เมื่อก่อนอ่ะ มันยังนิ่งๆมาก่อนนะคะแต่พี่ผ่าน process ตรงนั้นมาแล้ว และตอนนี้พี่อยู่ใน process ที่กราฟพี่เป็น exponential ไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ดังนั้นในวันนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยกำลังเริ่มต้น คุณต้องอดทนรอให้ได้นะคะ มันไม่มีการลงทุนไหนที่บอกว่าลงทุนปุ๊บรวยปั๊บนะคะ นอกจากเป็นไงคะ ขายฝัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะเป็นนักลงทุนมืออาชีพ ความมีวินัยและความอดทนความสม่ำเสมอสำคัญที่สุด การลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันใช้เวลานะคะ ข้อนี้อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนเลยว่า การลงทุนทุกอย่างใช้เวลา เหมือนอย่างเวลาไปเล่นหุ้นก็เหมือนกันค่ะ คุณสามารถเล่นวันนี้แล้วรวยปีหน้าได้ไหมอ่ะ มันไม่ได้นะคะ มันใช้เวลาทั้งหมดเลย การลงทุนทุกอย่างใช้เวลาเป็นตัว leverage หมดเลยค่ะ แต่สิ่งที่จะทำให้มันนะคะ leverage ได้ดียิ่งขึ้น คือคุณต้องลงทุนกับความรู้ของตัวเอง เพราะในวันนี้ถ้าคุณปล่อยเวลาไปเฉยๆ โดยที่ตัวเองไม่ได้เพิ่มพูนความรู้อะไรให้กับตัวเองเลยอะค่ะ มันก็จะเป็นไงคะ กราฟก็จะเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วตรงแบบไม่มีหัวกระดิกขึ้นด้วยนะคะ แต่วันนี้ถ้าคุณเอาเวลามาบวกกับความรู้ที่คุณเพิ่มคูณไปเรื่อยๆ มันจะเป็น exponential ค่ะ อ่ะ ทีนี้พี่ส้มคะ 18 เดือนมันนานไปค่ะ ลดระยะเวลาในการออมเงินมากกว่านี้ได้ไหมคะ คือหนูอยากจะแบบว่าเริ่มลงทุนเร็วๆอะค่ะ มีวิธีค่ะ เพิ่มความเร็วนะคะของการเก็บเงิน บางคนชอบเทคนิคเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากเพิ่มความเร็วของการเก็บเงินมี trick ค่ะ อย่าลืมว่าพี่ส้มทำมานานถูกไหม trick มันเยอะนะคะ trick ของพี่ส้มก็คืออันนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เพิ่มรายได้สิจ๊ะแบบว่าอยากเก็บเงินมากขึ้น คือคุณอยากมี cash flow เป็นบวกมากขึ้น สิ่งที่คุณทำได้อยู่ 2 อย่าง คือเพิ่มรายได้กับลดรายจ่ายค่ะ แต่การลดรายจ่ายมันยากไงถูกไหมพี่ส้มคะ fixed cost มันมาขนาดนี้หนูจะไปลดมันยังไงคะ คือรถหนูก็ซื้อไปแล้วค่ะ บัตรเครดิตหนูก็เอาเงินมันออกมาแล้วค่ะ สินเชื่อส่วนบุคคลหนูก็เอาเงินมันออกมาแล้วค่ะ แล้วหนูจะทำยังไงกับการลด fixed cost หนูดีคะ มันลดยากค่ะ แต่ง่ายที่สุดเลยคือการเพิ่มรายได้นะคะ เพิ่มรายได้ โอ้พูดเหมือนง่ายเลยนะคะพี่ส้ม มันต้องทำอย่างไรคะเพิ่มรายได้นะคะ หางานนะคะพ่วงข้างค่ะ คุณมาสังเกตตัวเองซิวันนี้คุณมีศักยภาพอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นบางคนบอกพี่ส้มคะหนูเป็นคนคุยเก่งมากเลยค่ะ คุยเก่งมากเลยเป็นไงคะ คุณอาจจะไปเป็นตัวแทนประกัน ถูกต้องไหมมันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะ คุณอาจจะไปเป็นตัวแทนประกัน ไปขายของออนไลน์ หรือง่ายที่สุดเลยนะคะสำรวจบ้านตัวเองสิ ตอนนี้ซื้อของมาเยอะแยะมากมายนะคะ แปลงรายได้ในบ้านตัวเองเนี่ยเป็นเงินได้ไหมคะ โอ้โหนะคะ บางคนบอกว่าพี่ส้มคะ เสื้อผ้าหนูมีอยู่ประมาณ 2 ตู้ที่มันล้นๆเลยค่ะนะคะ สามารถแปลงของที่อยู่ในบ้านที่คุณไม่ได้ใช้แล้วออกมาขายออนไลน์ยังได้เลยค่ะ เอาง่ายๆอย่างนี้คือคุณลองสังเกตตัวเองและสังเกตรอบตัวเองเนี่ยนะคะว่าคุณจะหารายได้เพิ่มทางไหนได้บ้าง อย่างบางคนบอกว่าเป็นไงนะคะ พี่ส้มคะ หนูเนี่ยคือแบบว่า TOEIC อะไรของหนูเนี่ยสูงมากเลยนะคะพี่ส้ม ออกมาสอนพิเศษสิคะ ออกมาสอนภาษาอังกฤษสิคะ คุณถนัดอะไรอยู่ในตัวคุณนะคะ เป็นนายหน้าสิคะคุณ เป็นนายหน้าปล่อยเช่าไปก่อนก็ได้ มันมีนักเรียนคนหนึ่งคือเขาเนี่ยมาเรียนคอร์สนะคะ สินเชื่อกับพี่ส้มนะ แต่เขาอายุ 18 แล้วตอนแรกที่คุยกันเนี่ยก็คุยกันเลยว่าแบบเฮ้ย18 เนี่ยน่าจะยังลงทุนไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะ แต่ถ้ามาเรียนเพื่อสะสมความรู้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวตอนจบมาเนี่ยคุณมีความรู้เป็นไงคะนำเพื่อนไปละ แล้วคุณสามารถลงทุนได้เมื่อคุณมีรายได้เรียบร้อยแล้ว คุณก็จะนำคนอื่นละ พอมีรายได้รู้วิธีแล้วไง ก็สามารถที่จะลงทุนได้ เขาก็เลยโอเคงั้นผมเอาเป็น step นี้ละคือเข้ามาเรียนเอาความรู้ก่อนนะคะ ปรากฏว่าเขายังเป็นนักเรียนอายุ 18 อยู่นะทุกคน แล้วสอบน่าจะสอบติดแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้รู้ไหมว่าเขาเป็นอะไร เขากลายเป็นนายหน้าปล่อยเช่า ที่สร้างรายได้ได้เดือนละ 49,000 พี่ส้มขอหัวใจรัวๆมาให้นักเรียนคนนี้หน่อยค่ะ อายุไม่ใช่สำคัญนะคะ มันสำคัญแค่ว่าคุณอะปิดตาคุณอยู่หรือเปล่า คือในวันนี้บางคนบอกพี่ส้มจะให้หนูไปทำอะไรคะ หนูไม่รู้เลยในเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ หนูจะไปแบบหางานเสริมยังไงทำอะไร คุณดูนักเรียนคนนี้สิคะเขาอายุ 18 แต่เขาสามารถเป็นนายหน้าปล่อยเช่า สร้างรายได้ได้เดือนละ 49,000 เขาไม่มีข้ออ้างนะคะ ว่าผมยังเด็กอยู่ เขาไม่มีข้ออ้างว่าผมไม่มีความรู้เลยอะพี่ส้มในการเป็นนายหน้า แล้วเขาก็ไม่มีข้ออ้างในการเดินทางด้วยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นนายหน้าของเขานะเขาไม่มีรถยนต์นะทุกคน เขานั่งรถโดยสารค่ะ แล้วก็นั่งมาเพื่อมาเปิดบ้านให้ลูกค้าดู เขาไม่มีข้ออ้างว่าแบบผมไปยากอะพี่ส้ม คือผมอยู่แบบกรุงเทพผมต้องไปเปิดนนทบุรี มันยากอะเห็นไหมคะ คนสำเร็จต้องเป็นคนที่ไม่มีข้ออ้างนะคะทุกคน ในเมื่อเด็กคนนี้อายุ 18 ยังสามารถสร้างรายได้แบบ side hustle งานเสริมของเขาอะค่ะ เพราะงานหลักของเขาคือเรียน เขายังสร้างได้ตั้ง 49,000 คุณคิดว่าเราจะทำได้ไหมคะ ตอนนี้ศักยภาพอะไรเราน้อยกว่าน้องคนอายุ 18ไหม และจริงๆก็ไม่ได้fix แค่นายหน้าปล่อยเช่านะ อาชีพเสริมเยอะแยะมากมายค่ะ โดยเฉพาะตอนนี้มันเป็นยุคออนไลน์ คุณอยากจะทำอะไรคุณทำผ่านออนไลน์ได้หมดเลยอะ่ะ พี่อยากให้ค้นตัวเองจริง ๆ มากกว่าค่ะ ว่าเราถนัดอะไร แล้วเราก็สร้างรายได้จากสิ่งที่เราถนัด มันจะทำให้เรามีความสุข แล้วก็สนุกไปกับงานที่เราทำอะค่ะ ไม่ใช่ว่าไปทำตามแบบคนอื่น เฮ้ยน้องคนนั้นทำได้ เราไปเลียนแบบน้องคนนั้นดีกว่า แต่เราไม่ได้ชอบเลย คือไม่ชอบที่จะต้องไปเป็นไงคะ ไป connect กับคน ไปแบบบริการคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องสังเกตจากตัวคุณก่อนนะคะ ว่าคุณถนัดอะไรและชอบอะไร แล้วคุณก็ทำ side hustle ที่มันเคมีเดียวกับคุณอะเพราะถ้าคุณไปทำอะไรที่มันฝืนๆ คุณทำได้ไม่นานหรอก มีอะไรอีก นี่ไงคะ หางานพ่วงข้างนะคะ อย่าลืมสิ บางคนทำงานประจำคุณมีโบนัสอะถูกต้องไหมคอมมิชชั่นนะคะ โบนัสเป็นไงคะ บางคนได้ 1 เดือน 1 เดือนสมมติคนตะแกเงินเดือน 20,000 คุณเอา 20,000 มาเป็นเงินสำรองเห็นไหมเท่ากับคุณย่นระยะเวลาไป 4 เดือนแล้วนะคะ แต่เป็นไง คนทั่วไปไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ โบนัสออกไปไงคะ โอ้โบนัสออกเปลี่ยนมือถือดีกว่านะคะ มือถือมันเก่าแล้วนะคะ โบนัสออกเปลี่ยนมือถือใหม่เนี่ยแหละค่ะคือ mindset ของคนโดยทั่วไป แต่ถ้าคุณต้องการจะเป็นนักลงทุนอยู่แล้ว คุณอยากให้เป็นไงคะ ช่วงระยะเวลาเก็บเงินของคุณมันสั้นลงมา เงินต่างๆ ที่คุณได้เป็นค่าพิเศษนะคะ คุณกันมันมาไว้เป็นเงินสะสมสำหรับเงินสำรองของคุณไปเลยนะคะ แทนที่คุณจะรอ 18 เดือนคุณถึงจะได้เริ่มลงทุนอ่ะ คุณก็อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณสักปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ อันที่ 2 ค่ะ ลดรายจ่าย ซึ่งปกติเนี่ยรายจ่ายที่ลดได้ง่ายที่สุดคือรายจ่ายผันแปรนะคะ ถ้ามันเป็นคงที่มาแล้วอย่างเงี้ยมันลดยากมาก แต่รายจ่ายผันแปรเช่นเป็นไงคะ ปกติ F เสื้อผ้านะคะ วันเว้นวันนะคะ เราก็อาจจะเป็นการลดนะคะ การ F เสื้อผ้า จากวันเว้นวันเนี่ยให้เป็นเดือนละครั้งก็พอ ยังให้รางวัลตัวเองนะ แต่ให้มันแบบให้มันน้อยลงความถี่ลดลงนะคะ ข้อ 1 ผ่านไปแล้วนะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ